กรักมานานมานานแสนนานเต็มที อ้างว้างเดียวดายอย่างนี้ ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา กลางคืนก็เพ้อฝัน กลางวันยิ่งหงอยเหงา เห็นมีแต่เงาเป็นเพื่อนตลอดเวลา
สวัสดีครับ FC ธิดาลูกทุ่งสาวต้นข้าวสุปรียา เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้คนเฒ่าสองฝั่งโขงด้วยครับ ก็เมื่อคืนที่ผ่านมา คืนวันที่ 18 ตุลา 2568 เราก็ได้เจอภาพที่ประทับใจมาก ถ้าหากว่า FC พ่อพ่อแม่แม่ได้ดูช่องของน้องเอง ช่องต้นข้าวสุปรียา Official เราจะเห็นนะฮะภาพนี้ก็คือคุณมนิตศรีเลี้ยงกับแจ็คธนพลนะฮะก่อนที่จะขึ้นเวทีเนี่ย เจ้าของค่าย 4S คือคุณมนิตในห้างมนิตศรีเลี้ยงเนี่ย ได้มาร่วมงานด้วยมั้ยมาร่วมงานกฐินหรือเปล่า แล้วก็ลงวงดนตรี 4S Combo ซึ่งก็อยู่ในสังกัดของ 4S ได้มาแสดงที่วัดพังตุพังปรุกาญจนบุรี ก็เป็นงานแรกในตอนหัวค่ำก็ดูฝูงชนแล้วกันครับมากมายมาก ก็ต้องบอกว่า ที่ผมขึ้นหัวข้อคลิปว่า ต้นข้าวชูรวงไสวในท้องนา ดาวฤกษ์ส่องแสงสว่างบนนภา ก็คือเป็นโอกาสดีมากนะครับ ที่เมื่อคืนนี้ในห้างมนิตบุญเลี้ยงโฟเอสไทย ผู้บริหารโฟเอสไทยได้มาที่วัดพังตุด้วย แล้วก็ได้นั่งพูดคุยให้ความเมตตากับลูกสาวของเราต้นข้าวสุปรียา เราต้องบอกกันก่อนว่าโฟเอสเนี่ย แต่ก่อนนี้เขาจะมีคำของเขาว่าโฟเอสสร้างสรรค์ เพลงดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน ก็เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงมากมายครับ แล้วก็นักร้อง ในสังกัดก็มากมาย ซึ่งก่อตั้งโดยคุณสุชินควรสงวนนะแต่ตอนนี้ในช่วงนี้การบริหารงานก็คือ ในห้างมนิตบุญเลี้ยง นักร้องที่อยู่ในสังกัดเนี่ยเราหลายๆท่านอาจจะรู้จักดีนะครับเช่นไวยพจน์เพชรสุพรรณ ยุ้ยญาติเยอะสายันสัญญา ออสโฟเอสซึ่งก็อยู่กับวงดนตรีโฟเอสคอมโบนี่แหละ เอกราชสุวรรณภูมิยอดรักสลักใจ ทศพลหิมพานต์ เสรีรุ่งสว่าง เอกชัยศรีวิชัย แม้แต่สอนเพชรสอนสุพรรณและก็สุนารีราชสีมาแล้วก็แจ็คคณพลด้วย เมื่อคืนนี้ก็มีโอกาสนะครับ ได้ร้องเพลงแบกรักให้พ่อแม่ได้ชุ่มฉ่ำหัวใจกัน ก็ได้รับความเมตตา ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเลยของ ต้นข้าวนะครับที่จะเติบโต เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงแห่งยุคเลยตอนนี้โดยเฉพาะในเดือนตุลาเนี่ย มีเรื่องดีๆเข้ามามากมาย ก็วันที่17ก็ไปที่ ฟิวเจอร์พาร์คของเอสุภชัย นักปั้นมือทอง ของวงการศิลปินในเมืองไทยเรา และพอ18ก็มานี่อีกมาเจอกับในห้างบุญเลี้ยงนะครับ ก็ให้ความเมตตาและก็ได้ร้องเพลงคู่กับแจ็คธนพล ในเพลงแบกรัก ก็ต้องถือว่าดวงกำลังสุดยอดมากและโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้ว ต้นข้าวกำลังจะเข้ากลับไปอยู่ที่แกรมมี่โกลด์อีกแล้วนะครับ อยู่ในแกรมมี่โกลด์อีกแล้ว ก็จากรายการดวลเพลงชิงทุนนะครับ เขาใช้ชื่อว่า <coughs> ดวลเพลงลูกทุ่งสัญจรนะครับ ก็จะเริ่มวันเสาร์ที่8มันก็จะทุกวันเสาร์ก็มี4ที่นะฮะก็จะมีการประกวดร้องเพลงอะไรต่างๆเดี๋ยวรายละเอียดผมพยายามจะเก็บหามาให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะพยายามเก็บหามาให้อีกครั้งเดี๋ยวให้ได้ข้อมูลดีๆก่อน แต่รู้ว่าเริ่มวันที่8พฤศจิกายนเนี่ย ก็ จะเริ่มที่จังหวัดชลบุรี เสร็จแล้วก็จะเข้ามาแถวกรุงเทพ แล้วก็มาอยุธยามาโคราช โคราชรู้สึกจะวันที่22พฤศจิกายนนะครับ ก็ใกล้ๆบ้านคนเฒ่ามาที่ตลาดเซฟวัน ซึ่งสถานที่นี่กว้างมาก <laughs> เนี่ยฮะต้องกว้างขนาดที่ว่าจุ พี่น้อง FC ได้แบบวัดพังตุ <laughs> นี่แหละดูสิครับโอ้โห คน นะครับและงานที่สองเมื่อคืนที่บ่อพลอยก็ไม่ใช่น้อยนะฮะ คนมากจริงๆก็ต้องถือว่าเป็นยุคของ ลูกสาวเราต้นข้าว สุปรียาจริงๆนะครับ ที่ไปตรงไหนก็ มวลมหาชน แฟนคลับ FC มากมายเยอะแยะไปหมด ที่มาให้กำลังใจมาอยากเจอตัว เขาบอกตัวจริงมีเสน่ห์มาก ผมเองก็ยังไม่มีโอกาสจะดูเลย ไม่มีโอกาสที่จะเห็นตัว ก็เห็นคุณประยุทธ์นั่งคุยก็มานานนะเชียร์นักเชียร์หนาว่ามีโอกาสมาใกล้บ้าน ไปดูเถอะสักครั้งหนึ่ง มันจะแตกต่างมากกับการที่เราดูในคลิปนะฮะ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วเนี่ยเวลาที่ ต้นข้าวแสดงกับดนตรีสดเนี่ย โอ้โหเสียงนะครับแล้วก็ในการถ่ายทอด จากช่องของน้องเองช่องของเฮียหมูตลอดจนหลายๆช่องเดี๋ยวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น แมงกะบี้มานา ผึ้งน้อย สมพรบ้านแพ้วแฮปปี้เนตจีโอหมูกรอบอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็อีกหลายๆช่องแม้แต่ช่องหมอลำอะไรต่างๆก็ย้ายมา ตามมันแยะนะ แล้วก็เมื่อคืนนี้ก็สนุกสนานมากนะฮะเล่นกับดนตรีสดของ 4S Combo นะครับ ก็สนุกสนานเป็นการร้องโชว์ให้ในห้างมนิตศรีเลี้ยง ได้ดูถึงคุณภาพบนเวทีของลูกสาวเราว่าเก่งกาจขนาดไหนด้วย นี่แหละครับได้แสดงฝีมืออย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นจึงบอกว่า ในเดือนตุลาเนี่ย เป็นเดือนที่ ดาวฤกษ์ <laughs> ดาวฤกษ์นี่หมายความว่าเป็นดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองนะครับ ไม่ใช่ดาวเคราะห์ที่ไอ้นั่น ดาวฤกษ์นี่ก็จะมีแสงสว่างในตัวเองและก็แสงสว่างมาก เช่นดาวประจำเมือง ตอนหัวค่ำที่จะขึ้นทั้งหัวค่ำและก็ตอนเย็น ในขณะที่ขึ้นนี่แม้ว่าจะมีแสงจันทร์มาบดบัง แต่ก็ไม่สามารถที่จะมาบดบัง แสงสว่างของดาวฤกษ์ดาวประจำเมือง ของลูกสาวต้นข้าวเราได้ที่กำลังเปล่งประกายอย่าง มากเลย ก็คงจะมีผลงานอะไรต่างๆเนี่ยออกมามากมาย แต่ผมคิดว่าในรายการดวลเพลงชิงทุนเนี่ย คงไม่กี่วันหรอกครับ จะต้องมีเป็น ศิลปินรับเชิญในการที่จะออกไปนั่งร่วมดูการประกวด นะครับในรายการดวลเพลงชิงทุน ก็ถือว่าเป็นการย้อนกลับไปต้นกำเนิด ที่ทำให้มีชื่อเสียงโด่งดัง ขึ้นมาจากการถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศ และก็เป็นการทำลายสถิติที่มียอดวิว ที่สูงที่สุดของรายการดวลเพลงชิงทุน และก็ในช่วงที่ต้นข้าวเป็นแชมป์อยู่นั้น ไม่มีรายการไหนที่มียอด คนเข้าชมเนี่ย มากเท่ากับรายการดวลเพลงชิงทุน เป็นยอดที่สูงมากละครละเคินอะไรต้องหลบทางหมด ดาวฤกษ์มาแล้ว ต้นข้าวสุปรียา วันนี้ก็ตอนบ่ายโมง ก็จะมี ที่ งานกฐินอีกช่วงนี้จะเป็นงานกฐินนะฮะวัดมะขามเตี้ยก็น่าจะอยู่ที่กาญจนบุรีมั้ง ผมยังไม่ได้ดูข้อมูลเดี๋ยวก็จะ เข้ามาอีกคลิปหนึ่งนะครับให้ได้ดูข้อมูลกันว่า วันนี้ มีกี่งานแต่รอบบ่ายเนี่ยบ่ายโมงทอดกฐินที่วัดมะขามเตี้ย ก็คงจะมีไลฟ์สดอีกได้ดูอย่างจุใจ เจอภาพมหาชนแล้วก็ปลื้มใจมากนะนี่ขนาดว่าคนดูสามด้านเวทีนะครับ เพราะว่าเวทีของ 4S เนี่ย จะยาวแบบของสอนสุพรรณแหละฮะ แล้วก็ด้านข้างก็คนจะเต็มด้านทั้งสองด้านเพราะว่าเมื่อคืนนี้มีแจ็คธนพลมาด้วย หลายๆคนก็อยากจะดู การที่แจ็คธนพลกับต้นข้าว จะย้อนคืนไปถึงอดีต <laughs> ในตอนที่เป็นแชมป์50สมัย ก็ร้องเพลงคู่กันคือในเพลงแบกรัก ซึ่ง ไปที่ไหนหลายๆครั้ง FC ก็ขอ ให้ต้นข้าวร้องคู่ ก็ร้องก็ ใครละพี่ปิง <laughs> พี่ปิงของน้องต้นข้าวด้วยนะครับ ก็สนุกสนาน แต่พอต้นข้าวลงจากเวทีแล้ว FC ก็ทยอยกลับกันเยอะแยะ นะครับก็เหลือไม่มากเท่าไหร่เหลือแต่แฟนที่เต้นรำวงกัน ก็ต้องดูว่านี่คือFC ของน้องต้นข้าวจริงๆที่มาดูหลายๆคน ที่บอกว่ามีศิลปิน <laughs> ถ้าใครขึ้นก่อนขึ้นหลังอะไรเนี่ย ถ้าให้ต้นข้าวขึ้นก่อนนี่ก็เตรียมเหงาในช่วงนี้นะครับ ก็ เอามาฝากกันนะครับก็ดู ก็เป็นที่ปลาบปลื้มใจวันนี้ดาวฤกษ์ ที่ส่องแสงสว่างบนท้องฟ้า และก็ต้นข้าวได้ชูช่อชูรวง โบกไสวแล้วในท้องทุ่งนา ก็เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คนเฒ่าสองฝั่งโขงด้วยครับ สำหรับวันนี้ ก็ขอสวัสดีกันในรอบเช้าแล้วกันนะครับ
แบกรักจนเหนื่อยจนเมื่อยหัวใจเต็มทน เฝ้าเลี้ยวหาใครสักค น จวบจนมาพบพี่ยา แรกเจอก็คิดฝัน ยิ่งนานยิ่งโหยหา เหมือนใจรู้ว่า คนนี้ชะตาต้องกัน